และตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Fortnite นะฮะ คือผมไม่เคยเล่นนะเกมนี้ เห็นมันเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนอยู่เนี่ย แต่ว่าต่างประเทศก็เล่นกันเยอะนะ แล้วก็ไอตัว พี ยู บี จี แม่งแฮกแม่งเยอะนะฮะ ก็เลยลองมาดูนี้ดีกว่านะ เผื่อแบบว่านี่จริงๆอยากเล่นในนี้นะ จริงๆควรจะต้องเล่นเป็นอันนี้ก่อนนะ Save the World ก่อน เพราะว่า มันจะได้รู้วิธีสร้างบ้านอะไรเนี่ย เห็นมันมีแบบสร้างบ้านทำบังเกอร์ได้นะ แต่ว่าผมอยากจะ test ระบบดูนะว่า เดี๋ยว test ระบบดูว่าเฮ้ยมันมันลื่นเปล่าอะไรเนี่ยกลัวแบบ ที่ไม่นิยมในบ้านเราเพราะเซิร์ฟเวอร์มัน lag หรือเปล่าเนี่ยนะ เล่นเป็นอันนี้ก่อนก็ได้
Welcome to the agency.
ขอต้อนรับสู่ The Agency
You come highly recommended.
คุณได้รับการ recommend มาอย่างสูง
This is your hideout.
นี่คือที่ซ่อนของ คุณ
Buy the Battle Pass to recruit this team of agents.
ซื้อ Battle Pass เพื่อที่จะ Recruit Team of Agent
Meowscles, a feline enforcer that can take some serious licks.
Meowscles แมวนักปฏิบัติการ ผู้ซึ่งเลียอย่างซีเรียส
Midas, a mastermind with the golden touch.
Midas ผู้วงการพร้อมกับหัตถ์ทองคำ
Maya, an elite specialist that becomes
มายา Elite Specialist ที่จะกลายมาเป็นของคุณ
uniquely yours. And more.
และมอ และมากกว่านั้น
Throughout the season, you'll complete missions to earn a bonus variant for your Battle Pass agents,
ผ่านซีซั่นนั้นคุณจะ ต้องทำภารกิจให้สมบูรณ์เพื่อที่จะ ได้โบนัสหลากหลายจาก Battle Pass Agent
Ghost or Shadow.
Ghost หรือว่า Shadow
Choose wisely.
เลือกให้ฉลาดล่ะ
You'll also embark on limited-time operations that will change the fate of the island
แล้วคุณก็จะได้ขึ้นเครื่องในระยะเวลา จำกัด ซึ่งนั่นจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเกาะนั้นตลอดไป
forever. Your future begins with buying the Battle Pass.
อนาคต ของคุณได้เริ่มต้น ขึ้นโดยการซื้อ Battle Pass
Earn your team of agents
รับทีม Agent ของคุณ ไปแล้วก็
fifteen hundred V-Bucks
หนึ่งพันห้า ร้อย V-Bucks แล้วก็ไอเทมของคุณทั้งหมด
and all new items. The future is in your hands.
อนาคตขึ้นอยู่กับมือคุณแล้ว
We know you'll make the right decision.
เรารู้ว่าคุณจะต้องตัดสินใจอย่างถูกต้อง แน่
Good luck.
ขอให้โชคดีล่ะ สรุปแล้วนี่คือไม่ได้เป็นในเรื่อง เป็นโฆษณาขาย Battle Pass นะ โอเค Spy Game Challenge คืออะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยว โอ้โห เข้ามามึนเลย มีอันนี้ก็คือเขาให้เรามาซื้อ Battle Pass เลยนะ เฮ้ยแล้วกูจะเล่นเกมกูยังไม่ซื้อได้ปะ แบบว่าขอเล่นก่อนเนี่ย อะไรมีตัวละคร Borderlands ด้วย Psycho Bandit อันนี้เป็น outfit นะฮะ เป็นชุดแต่งกายแบบ epic ของเรา มีแคปแท็บด้วย แล้วก็มีท่าเต้น Boogie Down ยังกดไม่เป็นเลยนะ อันนี้คือผมเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะ ก็อาจจะงงๆ noob ๆหน่อยนะ อาจจะงงๆ noob ๆนิดนึง อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือเราต้องซื้อนะ ซื้อ Battle Pass ถึงจะได้นะ Storm the Agency อันนี้อะไรอีกเนี่ย Chapter ทู Season ทู อ๋อ คืออันนี้เป็น Battle Pass นะ เวลาเราเล่นแบบชนะในภารกิจอะไรเนี้ย เราก็จะได้ แต่อันนี้มันมีฟรีด้วยอันนึง เราก็จะได้แบบปลดรางวัลอะไรเนี้ยนะฮะ บนรางวัลก็คือเป็นพวกของแต่งอะไรเนี้ยนะฮะ เพราะว่าแบบถ้าแบบใส่ชุดธรรมดามันจะดูไม่หล่อนะ มันจะดูเบสิกเกินไปนะ จะดูไม่ดีนะ พอคนเห็นปุ๊บก็จะรู้สึกเราว่าเราเป็นโนบอะไรอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ <coughs> มาดูนี้กันพอดีว่า setting เป็น Epic อยู่แล้วนะ เออ แต่ตอนผมว่ามันนี่นะ มันต้องเปิด VSync หน่อย โอเคนะ ก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมก็ยังแบบ แล้วมันมาถึงเลเวลสี่เลยไม่แน่ใจ แต่ผมยังไม่เคยเล่นนะ อันนี้คือเราเล่นเป็น squad นะ ก็ดีนะ จะได้ดูคนอื่นเขาเล่นก่อนนะ ว่าเขาเล่นกันยังไงอะไรอย่างนี้นะ น่าจะเปลี่ยนได้นะ อ๋อนี่นะฮะ มีหลายแบบ มี Battle Lab มี Creative อะไรอย่างนี้นะฮะ เห็นมันแบบมันจะต้องแบบมีสร้างเว้ยแบบเป็นบังเกอร์เป็นบ้านอะไรเนี้ย ซึ่งพื้นฐานของเกมมันเป็นเหมือนกับเป็นเกมสร้างบ้านแล้วก็ defend พวกซอมบี้อะไรอย่างนี้มั้งฮะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้ทีมของเพื่อนนะช่วยกัน defend แล้วไปประมาณมันมีไอตัว Battle Royale คนก็เลยเล่น Battle Royale กันอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะ ไม่รู้มันจะกดสร้างกดอะไรยังไง เห็นเขาสร้างกันเร็วๆมากเลยนะ ผมมาก็จะโน้มๆหน่อย ไม่รู้คนในทีมจะด่าผมด้วยว่า เฮ้ยแม่งมีแบบแต่งตัวเป็นนินจาด้วยเว้ย นี่ แสดงแม่งต้องซื้อ Battle Pass อะไรสักอย่างนะ ผมไปทำทำหัวแดงบ้างเดียวแต่แบบย้อมเป็นหัวแดงเว้ย แล้วคาดผมบ้างอันเนี้ยเผื่อผมจะดังแบบนินจาอะไรเนี่ย <laughs> ย้อมหัวแดงแทนเนี่ยทำผมตั้งๆหน่อย เออผมว่าเดี๋ยวปรับอันนี้ผมว่าเมื่อกี้ผมดูแล้วเมาส์มันเร็วไปหน่อยนะ คือตัวเมาส์ผมว่าเซ็ตเร็วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมต้องมาหน่วงอันนี้เพื่อให้แบบ เหมือนให้มันละเอียดนะให้มันละเอียดละเมียดนิดนึง ผมว่าเดี๋ยวผมปรับสัก สัก สักสิบดีกว่าวะสิบเป๊ะๆเลยนะจะได้รู้ นี่นะ อ่านี่รถเมล์รถเมล์ลอยฟ้า คือเป็นมันก็เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นนะเพราะจะเพราะฉะนั้นผมอาจจะนุ่มนูบบ้างอะไรบ้างนะ ก็คงไม่ว่ากันนะ อาจจะมีนูบบ้างอะไรบ้าง ไม่รู้จะแหลกหรือเปล่านะต้องดูก่อนนะแต่ถ้ามันไม่แหลกนี่ก็เจ๋งเลยนะเพราะว่าผมผมเบื่อ พี ยู บี จี แล้วนะนะมันแฮกมันเยอะนะ เฮ้ยแต่ว่าภาพแม่งลื่นว่ะแล้วก็ไอ้นี่นะ ไอ้ดูคลีนคลีนดีคือเนื่องจากมันเป็นแบบ แบบเป็นเป็นการ์ตูนอย่างเนี้ยมันเลยทำให้แบบไม่หน่วงกราฟิกนะ แล้วก็แบบ ดูสวยดูคลีนตาดีนะ ฮะ อันนี้มันมี มี มันเรียกว่าอะไรวะค้อนป่ะ ค้อนหรืออะไรวะ พลั่วเหรอไม่ใช่เสียม เห็นคนอื่นทุบทุบบ้าง ทุบไปเสร็จแล้วสร้างไม่เป็น วงดาวพังหมดเลยอ่ะ อันนี้มีเครื่องอะไรเนี่ยอัปเกรด weapon ได้ด้วยเว้ย แสดงว่าแบบบางจุดมันก็จะมีจุดแบบจุดลงแล้วแบบไอ้นี่นะฮะ สามารถอัปเกรด weapon ได้แล้วรู้สึกเหมือนว่าคนในห้องเนี่ยเริ่มต้นมาที่ เริ่มต้นมาที่หนึ่งร้อยตอนนี้เหลือเก้าสิบสี่แล้วนะฮะ อารมณ์เหมือนกับนี่ว่ะไอไอ Call of Duty นะแต่ Call of Duty ที่ผมไม่ได้เล่นเนี่ยไอตัวนั้นเพราะว่าผมรู้สึกแบบว่า มันผมรู้สึกแบบเวลาเล่นแล้วมันมันช้าว่ะแบบมันหน่วงนะไอตัวเหมือนเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ไกลบ้านเนี่ยนะ ก็เลยไม่ไม่เล่นนะจริงๆอยากเล่นนะไอ Call of Duty แต่ว่ามันมันหน่วงนะ แต่ว่าผมพัง ตรงนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าบันไดพังเลยนะจะขึ้นมาข้างบนไม่ได้ แสดงว่า Call of Duty แม่ง copy มาจากเกมนี้นะครับ ไอ้วิธีการเก็บไอเทมเนี่ย แล้วปืนนี่ที่เก็บมานี่คือมันไม่ต้องแต่งอะไรเหมือนในนี่นะ ก็ดีนะง่ายดี แต่ระบบแต่งก็ทำให้ให้เกมเกม พี ยู บี จี มีเสน่ห์นะ Submachine gun วิธีจัดของไม่แน่ใจคือผมอยากจะย้ายแบบจากสี่ไปหนึ่งอะไรอย่างเนี้ย มันต้องแบบโยกของทิ้งของกันเนี่ย เวลาสู้ศัตรูนี่โคตรวุ่นวายนะฮะ นี่เห็นมันมี mark หมายเลขสามอยู่นะ เดี๋ยวลองดูดิ มันกินได้เลยใช่ป่ะ มันเป็นยาเป็นระเบิดหรืออะไรวะ นี่กินได้เลยนะ อ๋อ มันเป็นเพิ่มเกราะเว้ย วันนี้ถ้าอย่างผมจะเอาแบบพยาบาลมาอยู่หมายเลข หมายเลขสี่เนี่ย อย่างนี้เป็นปืน sniper ไม่น่าจะใช่นะ มันเหมือนกับเป็นกระสุนมันเยอะๆ เหมือนกับเป็นปืนกล เวลาถ้าผมจะย้ายผมก็ต้องถ่ายของอย่างเดียวเลยนะ อันนี้มีวงด้วยเหมือนกันนะ ให้ดูลื่นดีนะ คือเกมเกมมันก็ดูลื่นดีนะ แต่ต้องเดี๋ยวตอนวิ่งวิ่งยิงยิงอ่ะต้องดูนะว่ามันจะแค่ไหนนะ นี่ถ่ายเป็นเบอร์หนึ่งก่อน วันนี้ถ้าแบบสู้กันแล้วมานั่งถ่ายของนี้นี่แย่เลยนะ แล้วก็แบบรูปแบบมันก็ง่ายๆดีนะ คือมันเหมือนแบ่งเป็นสีมั้งอะ เกรดของปืนเนี่ยแบ่งเป็นสีนะ เดี๋ยวผมอยากจะเข้าไป <laughs> พังแม่งเลย <laughs> พังได้เลยนะ โอ้ยเจ๋งเว้ยโอ้ยสิ่งปลูกสร้างแม่งพังได้หมดเลยนะ นี่มีบาซูก้าด้วยเว้ย เดี๋ยวกินก่อนแล้วกันนะ อันนี้น่าจะ work กว่า sniper ด้วยนะครับ เพราะว่าแบบ ยิงไปทีนึงแม่งแบบ น่าจะน่าจะเดี้ยงเลยนะ แต่มันจะโดนหรือเปล่าลูกมันจะออกช้าเด ลูกมันจะแหวกอากาศนะ อันนี้ลงมาเสร็จปุ๊บเงียบๆแบบนี้เลยวะ ดูเงียบๆยังไงไม่รู้นะ จะมีใครมาดักยิงเราหรือเปล่า ตอนนี้เหลือสามเจ็ดนะ มันไม่รู้มันตายเป็น แป๊บเดียวมันมันไปตายอะไรกันตรงไหนกันนะ อันนี้มันน่าจะเกรดเดียวที่เราถืออยู่ คงไม่ต้องวุ่นวายมากนะ ก็คือถ้าเป็นไม่ต้องแต่งของไม่ต้องวุ่นวายมากนะ คือถ้าเป็นปืนสีอะไรก็สีนั้นเลยนะ ก็ดีนะ ภาพก็ดูสวยน่ารักดี Agency New Location เหรอ อ้าว เฮ้ย มันเป็น งง ไปก่อนดีกว่าวะ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะไม่ใช่ตัว คิดว่าเป็นศัตรูเป็นคนเลยเนี่ย ไม่ใช่ player นะ น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ในเกมนะ อันนี้ผมก็ตามไอ้ตัวสีม่วงเนี่ยมานะ คือก็ไม่รู้ว่ามัน มันเล่นเก่งหรือเปล่านะ เราตามมันดูดูเหมือนมันจะเป็นงานนะ ไอ้สีน้ำเงินนี่น่าจะดีกว่าไอ้ที่ผมใช้อยู่นะ ไม่แน่ใจว่ามันแบ่งเกรดสี มันน่าจะอธิบายหน่อยนะว่าไอ้สีไหนมันดีกว่ากันยังไงเนี่ย แต่สีขาวน่าจะ น่าจะกากสุดนะฮะ แล้วก็สีม่วงเนี่ยน่าจะเป็นแบบของดีหน่อยนะ อ๋อ มันจะออกลูกช้าก่อนนะ แต่ว่ามันจะยิง ยิงได้ ยิงได้นิ่งกว่านะ คิดว่าน่าจะเลเวลสูงกว่านะครับ สีน้ำ สีน้ำเงิน สีฟ้าเนี่ยฮะ มาดูมันเล่นไปก่อนนะ เราก็เล่นไม่ค่อยเป็น เปลี่ยนเป็นผ้าพันแผลดีป่ะ ปืนคงไม่ต้องจำเป็นต้องใช้สองกระบอกอะ มี shotgun อันหนึ่ง เท่ากับปืนแม่งเก็บได้หลายอันเลยด้วยนะ มีจะใช้ shotgun ใช้คือได้หลายระยะเลยนะ ปืนเนี่ย ก็ดีนะฮะ คือตอนแรกคิดว่าเก็บได้แค่สองกระบอกเนี่ย เรา เวลาใช้งานปุ๊บมันจะ คือมันแก้ปัญหาตรงนั้นเลยนะ เท่ากับว่าแบบอย่างเรามีใกล้ ปืนใกล้ ปืนกลาง ปืนไกลอะไรเนี้ย นะครับ แต่มี แต่ว่าสล็อตยากับสล็อต ปืนนี่เก็บที่เดียวกัน แต่สล็อตกระสุนแยกนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องแบบเป็นแบบที่ใส่ของไว้โมของอันเนี้ย คือเก็บของเสร็จปุ๊บแล้วไปซัดกันได้เลยนะ คิดว่างั้นนะฮะ ดูว่าเหมือนไม่ต้องแต่งของนะครับ ยังไม่เห็นศัตรูเลย แต่ว่าศัตรูตอนนี้ดูแล้วเหลือยี่สิบสองคนเองนะ มันก็น่าจะอยู่นะ ผมลอยนี้มันจะมีใครเห็นผมวะ อันนี้เป็น small potion shield potion นะฮะ คือเป็น เป็นแบบว่าเติมเกาะคนเล็ก ตอนนี้อยู่ในวงแล้วนะ มีคนยิงมาด้วยเว้ย แม่งยิงไม่แม่นนะ กากอันเนี้ย <laughs> ยังไม่เจอคนเลยนะ เหงาไปนิดนึงนะ คือมันตายกันหมดแล้ว เหลือสิบเก้าคนนะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เหงานิดนึงแต่ว่าโอเคนะ เหงาเงาเนี่ยดีนะครับ เพราะเราเล่นแบบ survival นะ เราต้องเอาตัวรอดเนี่ย เราต้องเป็นที่หนึ่งนะ ยิงมาอีกแล้ว บ้าป่ะ มันยิงอะไรฮะ ยิงดินยิงทราย ขยันยิงยังไงยิงไม่เป็นก็จะยิงนะ มันอยู่ตรงไหน มันยิงมาจากตรงไหนวะ บาชมาร์ท ยิงไม่โดนเลยจะยิงอีก ลงน้ำไปเป็นเป้านิ่งให้มันยิงเลยเปล่าเนี่ย เราต้องข้ามไปนะ ดูฝีมือการยิงแล้วไม่น่าเป็นห่วงอะไร <laughs> ดูวิธียิงออกมาแล้วไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ จะโดนกูสักนัดได้ไหม ให้ชื่นใจนิดนึงเออโดนนะอะไรเนี้ยโดนยิงบ้างแล้ว นะโดนโดนผ่านเกาะอะไรเนี้ย เออมันก็พยายามยิงมาอยู่นะ มันยิงมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะปืนมันกากหรือว่าฝีมือยิงมัน กากด้วยนะ มึงไม่เข้าวงไงวะ มึงขยันยิงจังอยู่ไหนวะผมเก่าจังเลยนะ โดนแล้วนะโดนเฉียวไปเม็ดนึง เฉียวกรอบไปเม็ดนึง ไม่เป็นไรนะ โอ้มึงยิงกูอย่างนี้กูคงจะตายอะนะ <laughs> กูคงจะตายอ่ะ บ้านน่ารักดีว่ะ คือธีมดูน่ารักน่ารักไปเลยนะไม่ใช่แบบ พี ยู บี จี นะ คือตอนแรกที่ไม่เล่นเนี่ยเพราะว่าผมชอบแบบธีมดูสมจริง ชอบแบบอะไรดูสมจริงไงแต่ว่าอันนี้มันจะออกแนวน่ารักนะคิดว่าแบบเหมือนเด็กๆเล่นอะไรเนี่ย แต่ว่าถ้ามันไม่มีแฮกเนี่ยมันก็จะดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกแบบไม่ไหวนะ พี ยู บี จี นี่แฮกเยอะมาก นะครับ คือเข้าไปเสร็จปุ๊บเราคือบางทีแม่งเราเฮ้ยตรงนี้มีม่วงๆนะ คือบางทีเราจะ เหมือนว่าเออเล่นจะเกมเนื้อเรื่องแล้วบางทีก็เบื่อนะแบบอยากจะรีแลกซ์บ้างอะไรเนี้ยไม่เอาเนื้อเรื่องบ้างเล่นแบบผ่อนคลายบ้าง อะไรนี้นะพอเข้าไปเสร็จจะเข้า เข้าวงท้ายเนี่ย แม่งมาเจอทุกทีเลยนะมันต้องมีอ่ะสักตัวสักเกมหนึ่งอ่ะกูจะเอาที่หนึ่งแม่งไม่ได้ที่หนึ่งนาทีเพราะว่า เพราะว่าไอ้นี่นะฮะแฮกแม่งเยอะนะฮะ พี บี จี อ่ะ เจอทุกเกมเลย report แม่งทุกเกมเลยนะ มันเงียบจริงๆว่ะแต่คนมันมีแค่สิบสองคนก็ว่าอยู่นะ มันยิงยิงเรามาก็ยิงแบบกากๆนะฮะผมก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีชีวิตมัน มันมีผลอะไรกับผมมากนะ มันขึ้นดาวอะไรเนี่ย survival เว้ยนี่ อ๋อเราขึ้นสู่สิบคนเว้ยมันเลยได้ survival นะฮะ นี่ เป็นแบบเป็นเหรียญกล้าหาญ คุณเคยผ่านแบบสิบคนมาแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ Scavenger Metal Upgrade มันคืออะไรวะ กระสุนนี้เก็บไปก่อนนะกระสุนนี้ยังไม่แน่ใจดูตรงไหนเลย ดูตรงไหนนะกดอะไรดูว่ากระสุนของเราอันไหนอยู่ตรงไหน หมายถึงว่าดูภาพรวมของกระสุนเรานะ นั่งมีของอยู่ข้างบนขี้เกียจเก็บของนะ ผมว่าของที่เรามีก็น่าจะพอสู้ได้นะ ตอนนี้เหลือกันอยู่หกคนนะครับไอ้เพื่อนของเราแม่งก็น่าจะเก่งอยู่นะ ยามาโดชิอะไรเนี่ยนะดามาโยโด ยามาโดเฮยดามยามาโดเฮยนะฮะ ชื่อมัน คือถ้ามันมีศัตรูเราคงเห็นนะแต่มันซูมไม่ได้นะไม่มีลำกล้องด้วยมั้ง นี่นะ ซูมไม่ได้นะ คือเกมนี้แนวเป็นเป็น <coughs> ไอ้นี่ปรับเป็น first person ได้ป่ะไม่แน่ใจนะ แต่แนวจะเป็นทาง third person ไปเลยนะ แต่ผมชอบนี่ชอบแบบเป็น third มากกว่านะหมายถึงแบบตอนเล่นแบบแนวแบบนี้นะเพราะว่ามันมองรอบข้างได้ง่ายนะ มันจะแบบหูตามันจะ มองได้ง่ายกว่า แต่ผมว่าเกมแบบนี้มันออกแบบมาเล่นเริ่มต้นเป็น third person นะไม่ใช่เป็น first person นะ ดีไซน์มาเป็น third person เนี่ย พอไปเล่น first person แล้วงงนะเวียนหัวเนี่ยเพราะ engine เขาไม่ได้ออกแบบมาเป็นอย่างนั้นแต่แรกนะ เวลาหยิบของหยิบอะไรเนี่ยมันจะแบบแกว่ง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 แบบแปลกๆเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับธรรมชาติ first person โดยแท้ เก็บไปนะเก็บไปก็สร้างไม่เป็น ไปเก็บไปก่อน เก็บก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปหัดวิธีสร้างนะ หัดเล่นหัดเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเล่นแบบโหมดแบบไอโหมดแบบสร้างบ้านเดี๋ยวนี้แล้วค่อยกลับมาเล่น Battle Royale อีกอย่างนั้นนะ ดูแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะแหลกนะไม่น่าจะมีแหลกอะไรอย่างนี้นะ นี้เราเก็บยาเพิ่มเหรอ กินได้ปะ อ๋อนี่มีวงใหม่มาด้วยนะ มันบอก shield limit มันกินไม่ได้คือผมเกาะผมเนี่ยเออแล้ว แป๊บนึงปืนกูหายไปเลย คิดว่ามันจะไปสะสมมัน max ที่หกมั้ง อันนี้มันก็เลยเป็นหลอดเพิ่มอีกสาม คือถ้าเป็นหลอดเล็กนี่น่าจะไอ้นี่นะน่าจะกิน น่าจะกินเพิ่มไม่ได้นะ ต้องเป็นต้องเป็นกระปุกกระปุกใหญ่นะถึงจะเติมได้ถึงร้อย อารมณ์ประมาณเหมือนกับไอ้ แค่ตรงข้ามกับไอ้น้ำใน พี ยู บี จี นะ น้ำนี่คือช่วยทำให้ถึงร้อยอะแต่อันนี้ไม่นะไม่ถึงนะ แต่ไอ้ First Aid เนี่ยน่าจะถึงนะ ไม่เคยใช้นะ ตอบไม่ได้ นี่เพื่อนเราอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้อยู่นอกวง เฮ้ยนี่มีคนตามหลังเพื่อนเรา มาช่วยมันก่อนนะ เพื่อนเราโดนไล่ตามไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่ดีว่าเรามาช่วยกันหลังฮะเอานี้ไปเลย บาซูก้า อีกเม็ดนึงบาซูก้ามันต้องโดนสักเม็ดอะ มีสามเม็ดนะฮะ มันหนีเข้าตรงนั้นเลยเว้ยเปลี่ยนแบบนี้กัน นี่นี่เลกาซี่เอาที่หนึ่งเลยเว้ย เชด ที่หนึ่งเลย นี่เด้งอะไรมากูไม่รู้เรื่อง กูยังงงๆอยู่เลยเกมกูยังเล่นไม่เป็นเลยในที่หนึ่งแล้วนะ โอเคนะเฮ้ยผมว่าโอเคนะแล้วก็ตอนแรกผมผมกลัวว่ามันจะแหลกอะไรเนี้ยแต่ไม่แหลกนะโอเคเลยนะ แล้วก็น่าจะแบบเหมือนกับว่าแบบ แบบๆมาเล่นบ้างอันเนี้ยมาแทน พี ยู บี จี เลยนะน่าจะดีกว่า นะครับ เยี่ยมเลยนะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวไปหัดไอ้นี่กัน หัดไอ้ตัวสร้างบ้านก่อนเลยนี้นะหมดสร้างบ้านก่อน ครับ แล้วนี่อะไรก็ไม่รู้มีลงมีล่มด้วย นี่เคมอรีวอร์ โอเคนะมีเป็นตัวละครผู้หญิงมันแรนดอมหรือไงไม่รู้นะเมื่อกี้เป็นผู้ชายเลยอันนี้เป็นผู้หญิงแล้วนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวตัด part เป็นตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปหัดเล่นแบบสร้างบ้านก่อนดีกว่าเราจะได้แบบมีตั้งบังเกอร์อะไรนี้ได้นะ <laughs> น่าจะเจ๋งนะโอเคฮะไว้พบกันใหม่นะครับ